สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาบริจาคข้าวสารนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่บ้านเด็กกำพร้ายินดีค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเพจได้เลยนะคะ เพจชื่อบ้านเด็กกำพร้ายินดีค่ะ ทางก็อาจจะเข้ามาลึกหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าหมุดก็ตรงค่ะตาม GPS มาได้เลย
กินได้เลยนะคะแล้วที่เหลือก็ให้ฝากคุณครูไว้เลยค่ะคนไหนอนุบาลหนึ่งยกมือขึ้น แล้วที่เหลือค่ะป.1 ป.3ยกมือ อ๋อใครสนใจจะมาบริจาคให้เด็กกำพร้านะคะก็จะมีบริจาคได้ทั้งอาหารแล้วก็ที่นี่เขามีรถตู้ไปส่งนักเรียนด้วยก็สนับสนุนค่าน้ำมันรถให้นักเรียนก็ได้นะคะอยากกินอะไรอีกคะรอบหน้าเผื่อพี่ๆเขามาอีกจะได้ซื้อมาฝาก พิซซ่าเหรอคะ น้ำโค้กโอเคพิซซ่ากับน้ำโค้กนะรอบหน้าได้ไหมคะ
ครับก็ดีใจนะครับที่ทุกท่านได้มาสนับสนุนดูแลน้องๆที่นี่นะครับบ้านยินดีก็มีด้วยกัน 22 คนนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ประถมครึ่งหนึ่งมัธยมครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อมัธยมนี่สูงสุดกี่ขวบคะ
ม .5 ครับ
ม.5
ครับผม
มีคลาสทั้งเด็กหญิงเด็กชายใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องอยากดูหมา
อ๋ออยากดูหมา <laughs> วันหลังมาใหม่นะคะ บ๊ายบายครับ
เด็กกำพร้าและยินดีค่ะ